สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีดพับเล่มใหญ่นะครับของเข้ามาใหม่นะครับผม เล่มนี้เล่มใหญ่จริงนะครับเปิดใบ flipper นะครับ นี่ ยาวรวม สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วเลยนะครับผมแข็งแรงจัดนะครับ เล่มนี้ใบมีดยาว ห้า นิ้วนะครับผม ทรงสวยนะครับใบมีดทรงสวยนะครับเปิดร่องทั้งสองฝั่งนะครับแบรนด์บราวนิ่งนะครับงานสำเนานะครับผม ใบยาว ห้า นิ้วกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผมกว้างสุด หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะครับปลาย slope นะครับเพื่อให้น้ำหนักเบานะครับ เล่มนี้น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบแปด กรัมเลยนะครับผม หนักอยู่นะครับแข็งแรงจัดเล่มใหญ่นะครับผม คอเลสนะครับผม เคลือบผิวนะครับสีเทากันสนิมทั้งเล่มนะครับผม แบบประกบนะครับแกนกลางเป็นเหล็กนะครับด้ามจับ ประกบไม้ชิงชันลายสวยนะครับผม ปั๊มแบรนด์นะปั๊มโลโก้นะครับผมสวยๆเลยครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัด สีดำนะครับสวยๆเลยนะครับ มีระบบล็อกนะครับ liner lock นะครับผมพับกลับไม่ได้แน่นอนนะครับ ตรงตัวปลดล็อกนะมี มีตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมนี่ ทำให้ไม่ต้องใช้เล็บกดไม่ต้องใช้เล็บจิกนะครับใช้มือกดได้เลยไม่เจ็บนะครับผม พับกลับได้เลยครับผม มีระบบ ball bearing นะครับ พับเก็บง่ายนะครับผมสันท้ายแถมมีรูร้อยเชือกแถม เชือกไนลอนนะครับตรงปลายเป็นแท่งจุดไฟนะครับสำหรับเดินป่านะครับผม สวยเล่มใหญ่แข็งแรงแน่นอนนะครับเล่มนี้คมกริบนะครับ รับประกันความคมให้นะครับผม เปิดโดยใช้นิ้วโป้งนะครับผม หรือจะใช้นิ้วกลางก็ได้นะครับ เปิดได้หลายแบบนะครับผมยาวรวม สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับเล่มใหญ่มากนะครับเล่มนี้นะครับให้ดูจากมือนะครับผม อย่างกับมีดพกเลยนะครับ คมกริบนะครับรับประกันความคมให้นะครับนี่ครับคมหวานเจี๊ยบนะครับ ราคาเบาๆนะครับราคาเท่าเดิมนะครับสามร้อยหกสิบบาทนะครับผมเหล็ก เจ็ด ซี อาร์ เคลือบผิวทนสนิมแข็งแรงนะครับผม ยาวรวม สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วใบมีดยาว ห้า นิ้วสันหนา สี่ มิลนะครับ น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับผม สามร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์นะครับ แอท แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับ ทางไลน์นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ สามร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสินค้าพร้อมกล่องบุโฟมเข้ารูปสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ยาวยาวใหญ่มากนะครับเล่มนี้ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับผม สามร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ